ขยายพันธุ์ไม่เห็นได้เลย การดูแลก็ยากนะครับ โดยวิธีง่ายๆนะครับ ที่เราทุกคนอาจจะมองข้าม สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DIY by RL นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมา แชร์เทคนิคนะครับดีๆ เกี่ยวกับการ ขยายพันธุ์นะครับ ต้นว่านหางจระเข้นะครับผม โดยวิธีง่ายๆนะครับที่เราทุกคนอาจจะมองข้ามนะครับ เอ๊ะว่า วิธีการขยายต้นว่านหางจระเข้นั้นทำยังไง บางคนก็บอกว่าขยายพันธุ์ไม่เห็นได้เลยยากมากเลยนะครับ การดูแลก็ยากนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะมีวิธีง่าย ๆนะครับ ที่ หลายๆคนสามารถทำได้นะครับ พูดถึงต้นว่านหางจระเข้นั้นนะครับ ต้นว่านหางจระเข้นะครับ เป็นพืชชนิดหนึ่งนะครับที่ ตัวเขานะครับไม่ต้องการที่น้ำมากเกินไปนะครับ อย่างเช่น ที่ไหนที่มีบริเวณพื้นแฉะอะไรเกินไปเนี่ยเขาก็จะไม่ค่อยชอบนะครับ เป็นพืชที่ชอบแดดนะครับ พืชชอบแดดมากเลย แล้วก็ ผิวดินนี่ก็ ไม่ควรที่ชื้นแฉะเกินไปควร พอดีพอดีนะครับ อย่างอันนี้นะครับ ผมก็เพิ่ง ต้นนี้นะครับ ผมก็เพิ่งรดน้ำไปเมื่อวานนะครับ ดินก็ยังแบบชุ่มๆอยู่นะครับ ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ คือว่านหางจระเข้เขาจะชอบมากเลยนะครับ และอีกอย่างคือต้องอยู่บริเวณ กลางแดดหรือลำไรนะครับ ต้นว่านหางจระเข้เขาจะชอบมากเลย แล้วเขาก็จะโตไวมากเลยครับ วิธีการขยายพันธุ์นะครับ ตอนแรกนะครับ เราก็ต้องเตรียมดินที่จะทำการปลูกใส่ต้นว่านหางจระเข้นะครับ ผมก็จะใช้เป็นดินปลูกนะครับ ผม โดยดินปลูกนะครับ ข้อควรระวังไม่ควรใส่ ให้เยอะเกินไปนะครับ อย่างนี้นะครับ ผมก็จะใส่แค่ประมาณ ก้นหลุมทิ้งไว้นะครับ เพื่อให้เขาสามารถได้สารอาหารนะครับ เห็นไหมครับ ผมก็จะใส่ประมาณนี้นะครับ ไม่เยอะมาก โดยเรานะครับจะเน้นหนักไปที่การใส่ขุยมะพร้าวแทนนะครับ ต่อมานะครับเราก็จะใส่ขุยมะพร้าวนะครับ ละเอียดนะครับ หรือถ้า บ้านใครนะครับ ไม่มีขุยมะพร้าวละเอียดแบบนี้นะครับ ก็สามารถใส่เป็นขุยมะพร้าวสับใส่ลงไปใน ตรงนี้นะครับ โดยเกลี่ยให้มัน ไม่แน่นจนเกินไปนะครับ โดยให้ ปิด ทับดินให้ได้นะครับผมนี่
นะครับ ใส่ไปเลยนะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับแล้วก็
ไม่มากและก็ไม่น้อยเกินไปนะครับ ต่อมานะครับ วิธีการขยายพันธุ์นะครับ วิธีการขยายพันธุ์นะครับง่ายๆนะครับสภาพแดด สภาพดิน และการให้น้ำของเขา สมดุลนะครับ สักอาทิตย์หนึ่งนะครับ เขาก็จะเริ่มมีหน่อออกตรงนี้แล้วเห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับ นี่ นะครับที่ผมชี้ตรงนี้ ตรงนี้แหละครับที่เราจะสามารถนำไปขยายพันธุ์ต่อได้นะครับครับ วิธีการขยายพันธุ์นะครับ โดยเราจะสามารถทำได้โดยเราต้องดึงยอดอ่อนตรงนี้นะครับ ยอดอ่อนตรงนี้นะครับ เราดึงออกมาเลยนะครับ ค่อยดึงนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับบนมือผมยอดอ่อนเขาคือจะค่อยๆแตกออกมานะครับ โดยเทคนิคนี้นะครับ ผมจะบอกอีกเทคนิคหนึ่งนะครับ คือว่าถ้าบางท่านนะครับ หรือ ต้องการที่จะเลี้ยงต้นว่านหางจระเข้ให้สูงใหญ่นะครับ วิธีการดูแลง่ายๆนะครับ คือถ้าต้นว่านหางจระเข้นะครับเขาออกต้นอ่อนนะครับ บริเวณโดยรอบๆตรงนี้นะครับ เอาไปชำต่อหรือนำไปทิ้งก็ได้นะครับ แล้วแต่ความประสงค์ของแต่ละคนนะไม่เหมือนกันนะครับเนาะ ครับ อย่างผมอันนี้คือผมต้องการที่จะขยายเลี้ยง ว่านหางจระเข้ให้สูงขึ้นนะครับ ผมก็จะใช้วิธีการที่ ดึงต้น เล็กๆของเขาออกมานะครับ แล้วก็นำไปขยายพันธุ์ต่อนะครับ ต่อมานะครับ ผมก็จะทำการขยายพันธุ์ต้นว่านหางจระเข้นะครับ ต้นอ่อนนะครับ นี่นะครับ เราก็จะทำการเสียบเข้าไปในตรงนี้นะครับ แล้วเราค่อยๆกดเข้าไปนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ เห็นไหมครับ เขาก็จะอยู่ตรงนี้ไม่ต้องกดแน่นนะครับ เพราะว่ารากเขาเดี๋ยวเขาจะชอนชัยไปเองนะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ จากนั้นนะครับเราก็ทำการรดน้ำนะครับวางบริเวณที่มีแดดเข้าถึงนะครับ หรือแดดลำไรนะครับ ตรงนี้
ตอนรดน้ำเราก็ดูด้วยนะครับว่าต้นของเขาล้มไหมนะครับ อย่างนี้นะครับประคองท้องเอาไว้นะครับ นี่นะครับ
สำหรับวันนี้ก็มีเพียงไว้เท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ หากเพื่อนๆคนไหนมีข้อสงสัยก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ